กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพามาดูประสิทธิภาพของบัฟกระทรวงการก่อสร้างนะเพื่อนๆว่าเฮ้ย มันแบบรุนแรงขนาดไหนนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะอัพวิจัยขึ้นไปที่ เลเวลสามสิบนะครับณปัจจุบันนะผมต้องใช้เวลาถึงสี่สิบเจ็ดวัน กับอีกหกชั่วโมงนะ อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับว่าประสิทธิภาพของมันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วเวลาเดิมเนี่ยคือแปดสิบแปดวันนะ ผมได้ลดจากในส่วนของพวก อ่าค่าต่างๆนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเหลือสี่สิบเจ็ดวันนะเพื่อนๆอ่านี่เพื่อนๆ ตอนนี้ผมต่อคิวไว้เหลืออีกสามวิสองวินะครับแล้วก็ เรียบร้อยเป็นคิวของผมแล้วนะครับรัฐมนตรีว่าการก่อสร้างเพื่อนๆถ้าเกิดตะกี้เท่าไหร่นะสี่สิบเจ็ดวัน ตอนนี้เหลือสามสิบเจ็ดวันเพื่อนๆลดไปสิบวัน โหดร้ายมากเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยบัฟก่อสร้างมันช่างดูเดือดเหลือเกินนะครับอ่ะ สิ่งที่ ผมสามารถเข้ามาเช็คที่บ้านนะครับแล้วก็ดูประเภทเศรษฐกิจได้ นะครับแล้วก็จะมาดูในส่วนของ speed อาคาร speed อาคารนะผมจะได้โบนัสเทคโนโลยีอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสอาคาร ห้าเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยีสมาพันธ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆยังโหด <laughs> ยังโหดนะจริงๆแล้วนะครับผมต้องใช้แปดสิบแปดวัน ถ้าเกิดผมไม่รับบัฟนะครับจะเหลือสี่สิบเจ็ดวันนิดๆแล้วก็กดรับบัฟมาเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสามสิบเจ็ดวันนะเพื่อนๆโอ้โหลดมาสิบวัน ยังโหดนะไม่อัพได้อย่างไรเพื่อนๆ ผมต้องอัดทองอัดของก่อนนะใช้อย่างละ หนึ่ง จี เพื่อนๆ ใช้อย่างละ หนึ่งจุดหนึ่ง จี นะครับขออัดก่อน ยาวๆนะครับจะไม่อัพได้อย่างไรลดมาถึงสิบวัน โอ้โห ของดีของดี นะครับเนี่ยแหละครับความรุนแรงของ การรับบัฟต่างๆ เหมือนทองผมจะไม่พอหรือนี่ โอเค โอ้หัวใจแทบวาย ถ้าไม่พอนี่ผมต่อคิวฟรีนะ สามสิบเจ็ด วันนะครับตะกี้แล้วก็ผมกด เด้งช่วยเหลือ ไปอีกนะ เดี๋ยวมันก็จะลดฮวบฮาบเลย เดี๋ยวผมจะพามาดู นะครับ ตอน ตอนนี้ผม มีคิวว่างหนึ่งคิว ผมต้องเลือกอัพก่อน อ่า ต้องใช้อย่างละ ร้อย เอ็ม ร้อย เอ็ม เหล็กผมพอหรือไม่ ร้อย เอ็ม เหมือนจะ ไม่พอนะ ผมมี หกสิบ เอ็ม แปดร้อย หกสิบ เหมือนจะไม่พอเฉย แล้วผมจะอัพอะไรล่ะนี่ แต่ถ้าจะไม่อัพมันก็เสียดายบัฟนะ ผมอัพไอ้นี้ดีกว่า ผมอัพ ไอ ซี ยู ดีกว่าเพื่อน ก็ยังดี นะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ตะกี้ สามสิบเจ็ด วันนะครับ หลังจากที่ใช้บัฟนะครับ แล้วก็ช่วงวันนี้มันเป็นวันหยุดนะเพื่อนๆ คนจะไม่ค่อยนี่ปั๊มเท่าไหร่ ผมลดมาแล้วนะ เนี่ย ตอนนี้มีคนช่วยกด สิบสอง คนแล้ว นะครับ ลดเวลาไป หนึ่ง วันกว่าๆอีกนะครับ ถ้าเกิดกดครบ ยี่สิบเก้า คนนี่ก็ลดไปอีกประมาณ สาม วันได้นะเพื่อนๆ สามถึงสี่ วันนะ ดังนั้นก็ลดไปสบายๆนะครับ ดูเหมือนเยอะนะเพื่อนๆ อ่ะ ตะกี้สารตั้งต้นที่ สี่สิบเจ็ด วันนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับก็เหลืออยู่ที่ สามสิบเจ็ด วันนะครับ ตอนนี้ สามสิบสี่ วันแล้วนะครับ ดังนั้นดูเหมือนเยอะนะครับเพื่อนๆ ในการกดต่างๆนะ ในการอัพบงอัพบ้านต่างๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะเนี่ย ถ้ามีคนช่วยลงช่วยเหลือ แล้วก็รับบัฟอีกนะครับ สบายๆนะครับ ในการขึ้นบ้านนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็พามาดูประสิทธิภาพของบัฟนะครับ ไม่รับได้อย่างไรนะครับ ลดไปเกือบ สิบ วัน สิบ วันกว่าด้วย <laughs> อย่างโหด นี่ตอนนี้เหลือ สามสิบสี่ แล้วแป๊บเดียวเพื่อนๆ การช่วยเหลือสมาชิกนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ